เรื่องผีที่ดอนเมืองน่ะมีมานานแล้วครับ ย้อนกลับไปช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ตอนนั้นผมไปซ่อมเครื่องทำความเย็นที่อาคารผู้โดยสารขาออก ตอนนั้นสนามบินยังไม่เหมือนทุกวันนี้เลยครับ ไม่มีอาคารจอดรถแบบปัจจุบันด้วยซ้ำ คืนนั้นประมาณตีสามกว่าๆขณะที่พวกผมนั่งหลับๆตื่นๆรอรันดบ็อกกันอยู่ ก็มีกลุ่มคนวิ่งเข้ามาหา แล้วถามว่าเห็นใครวิ่งมาทางนี้ไหม พวกผมที่นั่งนั่งนอนนอนกันเกะกะอยู่ ก็งงสิครับ ถ้ามีคนวิ่งมาจริง ก็ต้องเหยียบพวกผมไปแล้ว แต่ที่แปลกคือกลุ่มคนที่วิ่งมาน่ะ แต่งชุดช่างการบินทุกคนเลย พอเราถามกลับ พวกเขาก็ไม่ตอบ แล้วก็ค่อยๆเดินหายไปทีละคน เหมือนลอยไปมากกว่าเดิน จังหวะนั้นผมสังเกตได้ว่า ตอนที่พวกเขาวิ่งมา มันไม่มีเสียงฝีเท้าเลยนี่หว่า ผมเลยวิ่งตามไปทางที่พวกเขาหายไป ปรากฏว่าวิ่งไปชนประตูไม้อัดที่ตีปิดตายไว้เต็มๆเลยครับ จมูกบวมเป่งเลย ตอนนั้นแหละขนลุกซู่ ผีแน่ๆ แต่เราก็ต้องทำงานกันต่อจนเช้าครับ พอฟ้าสาง พวกผมห้าคน สภาพเหมือนกับไปรบกับใครมา ตาโหล เสื้อผ้าขาด มอมแมมกันทุกคน ทั้งๆที่เราไม่ได้ไปปีนป่ายที่ไหนเลย เจ็ดโมงเช้า หัวหน้าช่างการบินเดินมาถามว่า ผมในฐานะหัวหน้าทีมถึงกับเข่าอ่อน ส่วนลูกน้องผมคนหนึ่งถึงกับเป็นลมล้มพับไปเลย สุดท้ายถึงได้รู้ความจริงจากหัวหน้าช่างว่า พวกผมไปฟัดกับผีช่างการบินที่เคยแทงกันตายตรงนั้น เพราะทะเลาะกันเรื่องของผู้หญิงที่เป็นแอร์โฮสเตส หัวหน้ายังบอกอีกว่า เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาเป็นปีแล้ว ที่พวกผมทำท่าเตะต่อยไปโดยไม่รู้ตัวนั่นแหละ คือเรากำลังสู้กับผีอยู่ เป็นครั้งแรกเลยครับ ที่ผมเจอผีแบบจังๆ นี่แค่เรื่องเดียวนะครับ ยังมีตอนต่อไป เจอผีที่โรงงานปลากระป๋อง ที่สมุทรสาครอีก ไว้เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่าให้ฟังครับ ใครเคยเจอประสบการณ์หลอนๆแบบนี้ คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องของเราไว้ด้วย ขอบคุณครับ